ไอ้อย่างกระแตเนี่ยทำยังไงอ่ะ
เออมีเคล็ดลับอะไรเนี่ยตอนนี้คือแบบ
<laughs> ใสเลยใช่ไหม
เออใสแบบดูออร่ามากนะฮะเปล่งปลั่งมาก
ค่ะ คือจริงๆก็ลองมาทุกวิถีทางเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ซีเรียสมากกับรอยจุดด่างดำอย่างเงี้ยค่ะครีมไหนที่เขาบอกว่าดีซื้อหมดหมดไปเยอะเจ็บไปเยอะ
เจ็บไป
<laughs> ใช่ค่ะแต่จะบอกเลยว่าไอ้ฝ้าที่เกิดจากแสงแดดหรือว่าไอ้กระจุดด่างดำนี่มันแก้ยากมากค่ะก็คือแต่ก็
อืม
ใช้แล้วมันก็ไม่หายเนาะแล้วพอดีเราไปเจอพี่คนหนึ่งเขาก็แนะนำมาเพราะว่าพี่เขาก็มีปัญหาเรื่องฝ้าเหมือนกันแต่ว่าเจอเขาบ่อยขึ้นหน้ามันก็เหมือนใสขึ้น
อืม
เราก็เลยเฮ้ย <laughs> ขอลองหน่อยเราก็ไปศึกษาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาก็มีการวิจัยคิดค้นมา
ผลิตภัณฑ์อะไรครับ
อืม
ที่ว่าเนี่ย
<laughs> คือตัวนี้เลยค่ะ Treatment Serum Nivea Luminous 630 ค่ะ
หลายๆคนได้ยินชื่อแต่เอ๊ะหน้าตาของคุณพี่เขาเป็นยังไง
ตัวใหม่นะครับ
สวยงามมากใช่ค่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุด
นี่
ตัวใหม่นะฮะ
เลย Nivea เนี่ยเป็นแบรนด์ที่หนูเชื่อว่าคนไทยทุกคนอ่ะก็รู้จัก <laughs>
ใช่
รู้จัก
ใช่เพราะเขาเป็นแบรนด์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณระดับโลกนะคะจากเยอรมันเลยซึ่งอันนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่าทรีทเมนต์ตัวนี้เขาใช้เวลาคิดค้นแล้วก็พัฒนาสูตรมา10
ฮะ
ปี
10 ปี
เพื่อแก้ไขฝ้าโดยเฉพาะเลยซึ่งอันนี้นะคะกว่าเขาจะได้สูตรนี้มาเนี่ยเป็นสูตร Nivea Luminous 630 นะคะซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของเขาโดยเฉพาะเลยช่วยลดเลือนฝ้าจากแดดนะคะได้ถึง3มิติเลยนะคะคือมิติแรกก็คือช่วยทำให้ฝ้าเนี่ยแลดูตื้นขึ้นแลดูจางลงแล้วก็แลดูเล็กลงค่ะแต่ใช้มาหลายขวดแล้วค่ะแล้วก็ชอบมากๆเลยแล้วเดี๋ยวให้ดู
อื ม ขอดูเนื้อหน่อยสิ
เนื้อของเขานะคะนี่ค่ะ
ฮะ เนื้อนี่
กดออกมา มี2สี
เป็น
อ่
ค่ะ
สองสีนะฮะ
า
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะกลิ่นนี้คือหอมอ่อนๆดีงามมากแล้วเกลี่ยง่ายค่ะแล้วเนื้อเขาละเอียด
นี่ไง
มันซึมแล้วมันแบบผิวยังชุ่มอยู่ใช่เลยชอบมากๆเลยค่ะ
ส่วนกันแดดของ Nivea Luminous Spot Clear ตัวนี้นะฮะ SPF 50 นะฮะ เนื้อเนียนสวยสีสวยอีกต่างหากนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทาอย่างที่ว่าเนี่ยฮะ ไม่มีวอกแน่นอน
ค่ะแหล่งซื้อคือง่ายมาก Shopee Lazada Watsons ทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อเป็นแหล่งที่เราช็อปกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เฉพาะ 2 ขวดนี้นะฮะ ก็คือทรีทเมนต์ในมือของกระแตนั้น ราคาเต็มก็ 990 บาทไปแล้ว ส่วนกันแดดในมือผมตรงนี้ 699 บาท 1,600 กว่าบาทแล้วอะเฉพาะ
ใช่ค่ะ
2 ขวดนี้นะฮะ
กระแตมากับหมอช้างทั้งทีเรามีโปรโมชั่นแรงมากค่ะสำหรับ 200 ท่านแรกเท่านั้นนะคะรีบเตรียมกดเลยนะคะเพราะว่าโปรนี้นะคะคือคุณซื้อทรีทเมนต์คู่กับกันแดด1 เซตใช่ค่ะปกติเซตนี้
นี่
1,689 บาทวันนี้เราขายแค่ 999 บาทค่ะ
เท่านั้น
ลดไปเกือบครึ่งเลยแต่ยังไม่หมดนะ แถมฟรีผลิตภัณฑ์นีเวียอีก 4 ชิ้นตรงนี้
ฮะ
นี่
ใช่พูดง่ายๆเลยค่ะว่าซื้อ 1 เซตเนี่ยค่ะ ได้ทั้งหมด 6 ชิ้น
6 ชิ้น
คุ้มมาก แล้วของแถมนะคะ บอกเลยว่ามีทั้งโลชั่นนี่คือขวดใหญ่มากคุ้มมากใช่ปกติขวดหนึ่งก็หลายร้อยแล้วนะคะ
ขวดนี้เลย
แล้วก็ยังได้ micellar ลบเครื่องสำอางลิปมันใดๆ คือครบเซต
ครับ
ทั้งหมดนี้ย้ำนะ6ชิ้นเลยนะ
ใช่หนูงงมากก็คือแบบ โอ้ my god ถูกเหมือนแจก
6ชิ้นนี้จ่ายแค่999 บาท
ใช่แล้วปกติราคาจริงของเขาอะค่ะ จะอยู่ที่ 2,211 บาทนะคะ แต่ว่าคุณจ่ายแค่ 999 บาทค่ะ
อืม
สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทาง Line @n630 นะคะ Line @n630 ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ใต้ฝากล่องสินค้า Luminous 630 เนี่ยก็จะมีรหัส 10 หลักเอาไว้ให้สะสมแต้มนะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายใน Line Luminous Club นะคะ
อืม
แล้วเขาเนี่ยก็จะมีโปรแกรมท้าลดเลือนฝ้าให้ทุกคนได้ไปลองกันด้วยค่ะ ใครอยากร่วมนะคะ ก็แอดไลน์สั่งซื้อ เสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนเข้า Luminous Club ได้เลยค่ะ คุ้มมาก อันนี้บอกเลยรีบแอดเลยค่ะ
โอ้โหคุยไปคุยมาก็ได้ประโยชน์ตรงนี้อีกต่างหาก สนุกสนานมากชีวิตของกระแตเปลี่ยนไปอย่างที่โอ้โหเราเหลือเชื่อนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กตอนนี้โตเป็นสาวสวยขนาดนี้แล้วชีวิตก็เปลี่ยนกลายเป็นมหาเศรษฐีสวยงามอีกต่างหาก
อู้สาธุค่ะ
เศรษฐี
นะฮะ
แค่มีเงินนิดหน่อยค่ะมีเงิน
โอ้โห
อยากมีเงินนิดหน่อยสัก100 ล้านเหมือนคุณกระแตจังเลยค่ะอาจารย์ช้าง ไม่ทราบว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนอะไรอีกไหมคะ
ให้ใส่หน้ากากสองชั้น ชั้นล่างกับชั้นบน
นี่ โอ้โหปิดหมดเลยทีนี้
อาจารย์ช้างแพทรู้ว่าในใจอาจารย์บอกว่าหน้าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนนิสัยเถอะ
วันนี้ขอบคุณกระแตอาสยามและหมอช้างครับ
ค่ะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ครับขอบคุณ
สวั
ั
ครับ
สดีค่ะสวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับ